จะชาตินี้จะชาติไหนจะรักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กันไม่มีวันร้างรา
ถึงละครจะจบไปแล้วแต่ก็อยากร้องให้ฟังนะฮะ
แรกพบเธอ ไม่เหมือนดังเราแรกเจอ เหมือนว่าเธอ เคยพบเจอมาแสนนาน เหมือนคนรอ ได้เจอ คนที่ใจต้องการปาฏิหาริย์นำเธอมาหรือไร แรกพบเธอ ถึงแม้เป็นเพียงแรกเจอ เสียงของเธอ ฟังคุ้นเหมือนเคยชิดไกล ไม่มองใคร เก็บใจมาเนิ่นนานเท่าไรเพิ่งเข้าใจ เมื่อเรามาพบกัน โอ้ จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอกลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กันไม่มีวันร้างลา พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กันขอให้เธอและฉันคู่กันสมใจ เพราะถ้าหากชาตินี้ต้องมีวันใดพรากไป ฉันจะอยู่อย่างไร ฉันจะต้องขาดใจใจสลาย
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะฮะ โบกมือไปถึงด้านหลังด้วยฮะ
จะชาตินี้จะชาติไหน
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน คู่เธอ จะชาตินี้จะชาติไหนหัวใจ รักเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กันไม่มีวันร้างลา กลับมาคู่กันไม่มีวัน ร้างลา
ขอบคุณมากเลยครับ ใครเป็นแฟนละครพรหมลิขิตบ้างครับ เอ้ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ที่ตามมาเจอกันผมก็ ดีใจมากๆที่ได้มาลำปางในวันนี้นะฮะ ไหนๆก็มากันแล้ว เดี๋ยวจะร้องเพลงน่ารักน่ารักให้ฟังอีกสักเพลงหนึ่ง จังหวะน่ารักน่ารักนะครับถ้าเกิดว่าเผื่อใครถ้าจะมาเซลฟี่กันด้านหน้าไม่แน่ใจว่ามาได้ไหมก็ เดี๋ยวผม งี้ให้นะโอเค ได้เลยครับ ชื่อเพลงแฟนผมน่ารักแต่ว่าผมยังไม่มีแฟนนะ มีแต่แฟนๆ อ่า ได้ได้ผม เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าไปตรงนี้เดี๋ยวตกเวทีอย่าอย่าออกไปแต่ว่าด้านหน้าสามารถมาแถวๆนี้ได้
ฉันไม่ติดแล้วกาแฟ ฉันน่ะติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไง เจอหน้ากันอยู่แทบทุกวัน เพื่อนจะทำให้เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไงฉันจะตอบให้หายสงสัยวันแรกจนมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ขอบคุณครับเห็นไหมมีคนกล้ามา มาได้แต่ว่าตรงนี้ห้ามห้ามเข้าห้ามโดนเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเวทีจะ ตัวเองถ่ายดีกว่าค่ะ โอเค ขอบคุณครับ
วันแรกจนมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ น่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
หนึ่งสอง โอเค
ผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ขอบคุณครับ ถ่ายผมได้ที่แล้วมา อย่าโดนเวทีเยอะนะ ขอบคุณครับดีนะเข่าผมยังดี โอเค
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แฟนผมน่ารัก
ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ถ่ายเสร็จแล้วเดินออกนะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาถ่ายบ้าง ขอบคุณครับหมดรอบหมดรอบ หมดรอบ มาไม่ไม่ไม่ได้เหรอหมดไม่ได้ฮะ โอเคขอบคุณครับ หมดรอบพอดีฮะเข่าปวดพอดี น่ารักมากๆเลยขอบคุณครับ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเกรทหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห แฟนทุกเพศทุกวัย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
โอ้ผมดีใจมา
จริง
ะ
กเลยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิต
ๆพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ต้องอย่างนี้ป่ะ คือผมแต่งตัวเป็นคือเหมือนหลุดมาจากละครมากกว่าอีก
พี่พี่กิตเหมือนเหมือนกว่าผมอีก
ค่ะ ไหนขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่เกรทอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เป็นเป็น เอ๊
ขอบคุณครับ
ตกลงแฟนเกรทน่ารักไหมครับ เขามีแฟนแล้วเหรอ เจ๊กุ้งยังประกาศหาอยู่เลย
ก็พวกเรานี่ไง
เออต
อ่า
ขอบคุณมากครับ
กลงเขาเจ๊กุ้งเตรียมทองไว้ให้ทั้งสองกระเป๋าอ่ะ
ค่ะ
เอาเป็นคอนเทนต์การตลาดของทางร้านฮะใช่
เอาเหรอ เอาอย่างนี้เจ๊กุ้งเขารอไหมมีสเปคไหมเจ๊กุ้งอ่ะคุณแม่
อะไรนะฮะ ก็ก็
เตรียมกระเป๋าทองคำไว้ตั้งห้าสิบบาทท่านผู้ว่า
เอา
ชาวสาวสาวลำปางพอมีไหมฮะพอจะมีแนะนำให้เจ๊กุ้งไหมครับว่าเป็นแฟนเกรทหน่อยนะ
ช่วยมาดามอกคนหลวงหน่อยอกหักจากนางเอกของเรื่องนะ
อ๋อ
เอ
คะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ
เออ พุตานคน
พุตานอยู่
อ๋อ
นี้ค่ะ
ตรงนี
พุตานอยู่นี่โอเค
้ โอ
พุตานคน้นี้พร้อมดามใจคนหลวงสุดหล่อของเรานะคะ
ขอบคุณมากครับน่ารักมากๆ
วันนี้เกรทมาเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับทุกคน
โอ้ผมดีใจมากเลยครับพี่กิต
อ่
เนาะ
ดีใจมากที่ได้มาลำปางคือผมจำได้ว่าผมเคยเคยมางานแต่ว่านานมากแล้วแล้วก็ตอนเด็กๆเคยมาจำได้ว่าเคยขึ้นรถม้าที่ลำปาง
า ค่ะ อ่ารถมา
ฮะ
เป็น
นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดังมากของลำปางนะ
ใช่ใช่ใช่คือคือเป็นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าพอพูดถึงลำปางแล้วต้องนึกถึงรถม้า
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเซรามิกเรื่องเครื่องปั้นได้ยินมานานแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้ได้รู้ข้อมูลแบบละเอียดละเอียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เกรทเรียกชามตราไก่หรือชามกาไก่
เอ่อตราไก่
ชามตราไก่
ใช่แล้วจริงๆถูกไหม
ว่าคนคนเขา ท่านผู้ว่าครับเราควรจะเรียกชามตราไก่หรือชามกาไก่ดีครับ
ตราไก่ไหมฮะ
ชามตราไก่นี่ไงก็ตรารูปไก่
อ่
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม Google เขายังเอาขึ้นจอเลยอ่ะ
า
เคยเคยกินก๋วยเตี๋ยวด้วยชามนี้มานานมาก
เกรท
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
แล้ว
ใช่ใช่ฮะเคยกินก๋วยเตี๋ยวด้วยชามแบบนี้มานานนะเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดมาจากที่นี่
อ่า ใช
ที่นี่
ผมว่าเป็นอะไรที่ดี่มากคนรักษาไว้ครับ
แล้วราคาที่นี่คือย่อมเยาถูกมากๆด้วย
ดีจริงๆฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้ปีหน้ามีผลงานอะไรจะฝากชาวลำปางให้ติดตามไหมเกรท
ครับ
ค่ะ
ครับก็ สมมุติว่าเออถ้าใครได้ดูละครช่องสามอยู่เรื่อยๆก็ฝากติดตามผมไปเรื่อยๆเลยเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เดือนมกรานี้ก็จะมีละคร on air หนึ่งเรื่องคือมือปราบมหาอุดนะครับ on air ทางช่องสามน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามช่องสามไปเรื่อยๆกันได้ดูแน่นอนปีหน้ามีละคร
ค่ะ
อ่า
ผมให้ดูแบบ
ชำๆ
สองสาม่เรื่องเลยฉ่ำๆเลยขออย่างเดียวอย่าเพิ่งเบื่อกัน
หนึ่งในนั้นคือเอ็ม
นะฮะ
ซี แน่นอนนะคะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าอย่างเรื่องพรหมลิขิตนี่คือติดตามทุก
เออ
อี พี จริง
ถูกต้องเบื่อไหมล่ะ
มากเลยครับขอบคุณครับ
ๆอ่า
เขามีละครให้ติดตามทั้งปีเบื่อไหม
ไม่เบื่อนะคะไม่
ไม่เบื่อ
อย่าเบื่อนะเดี๋ยวจะได้มาอีก
เบื่อ
เอ
อ่า
ออ่ะอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้ชาวลำปางและงานนี้หน่อยครับ
โอเคครับก็จริงๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้มางานนี้เพราะผมรู้สึกว่าพอมีหน่วยงานให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องที่เหมือนเป็นแบบเอ่อของพื้นถิ่นที่เป็นจุดเด่นของจังหวัด
ครับ
เป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปช่วยที่หล่มสักเหมือนกันบ้านผมในวันพรุ่งนี้กลับไปช่วยงานที่บ้านก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
จังหวัดจัดงานอะไรที่เป็นแบบนี้ผมจะรู้สึกอินเป็นพิเศษ
อ่า
รู้สึกดีใจกับชาวลำปางด้วยครับแล้วก็ขออวยพรปีใหม่แล้วกันนะฮะขอให้ ลำปางหนาวมากๆไปเรื่อยๆดีไหมอ่ะดีใช่ไหม
ค่ะ
แบ่งมากรุงเทพบ้างก็ได้ นะฮะก็ขอให้เดินทางไปไหนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ มากครับชาวลำปางขอบคุณมากเลยครับ
เกรทวรินทร์ขอบคุณเกรทมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหลวงท้ายสระด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาสร้างสีสัน